เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ เรากลับมาอยู่กับเกม Kingdom Rush ของเรากันอีกแล้ว จาก part ที่แล้วเราก็ชนะไอ้เจ้ามังกรยักษ์นะของเผ่าไวกิ้งไปได้แล้ว นี้เราก็จะมาบุกเมืองมนุษย์แล้วนี่คือปราสาทนะ เราน่าจะเดินตามเส้นทางนี้นะทุกคนเนี่ย ก็ค่อยเข้าปราสาทนะ แล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ตัวอะไรนะ ผมก็จะใช้ตัวเดิมไปก่อนนะ แล้วก็รู้แล้วไอ้ unlock level 17นะมันนับยังไง มันก็คือนับตามด่านนะ พอเราถึงด่านที่ 17 น่าจะปลดล็อกมังกรให้เราเล่น นี่ก็ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ คราวที่แล้ว part ที่ 10 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 10 หรือ 11 เนี่ยแหละ 11 part นี้ 12 หู มันเล่นเพลินจนแบบว่าแป๊บเดียวมา part ที่ 12 แล้วเหรอ ก็นั่นแหละเรามาเริ่มกัน อันนี้เราน่าจะเจอศัตรูตัวใหม่ๆนะ ส่วนฮีโร่ผมก็ ขอเอาตัวนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเลเวลตันนะ มันทำประโยชน์ได้เยอะ โอเค ไปลุยกัน แล้วก็เหมือนเดิมโหมด normal ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปนะครับผม ไปลุยกันเลย เข้ามา โอ้โหทำไมมันแลดูใหญ่จัง <laughs> แผนที่มันแลดูใหญ่จัง แล ไงดี นี้มีทางเข้าทางเดียว
Goblins don't look at explosions!
มีทางเข้าทางเดียวก็
Tic-tac boom!
มันจะตึงก็ต่อเมื่อที่แบบว่ามันออกมาแบบเยอะๆนะ เป็นตัว unit เยอะๆ อันนี้ป้อมนี้ผมเป็นป้อมกระทืบแล้วกัน น่าจะคุ้ม เพราะว่ามัน เป็นต
Smell the ashes.
รงแยกนะที่แบบว่าโดน area แบบเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ เป็นป้อมอะไรเดียว ศาสตร์เหรอธนูแล้วก็ได้ธนู
The night is dark.
เป็นธนูไป เอาอัพอันนี้ให้เต็มก่อน
Something's burning so hot right now.
มีป้อม ดี ป ล่อยมาเลย ปล่อย wave มาเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลังว่าจะ นี่อัพไป
Aim high, aim true.
โอเคอัพไปแค่นี้ก่อนนะ
The bomb has been planted!
ไม่มีขุดต่อสะพานอะไรไปทางนี้นะ ว้าว นี่คือคนเลเวล1เหรอ นี่แหละทุกคน ถ้าเรา ผมจบจากภาคเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกภาคหนึ่งนะ ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นฝ่ายของทหารเนี่ย หรือว่าฝ่ายของคนเนี่ย มาต่อสู้กับฝ่ายของเรานะ ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะ ซึ่งเราเป็นปีศาจใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเราไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันสลับกันนะ นี่น้องก็เป็นอัศวิน เป็นนักรบ ปล่อยเวฟต่อไปออกมาเลยดีกว่า ตึ้ง ตัวนี้เลือดเท่าไหร่อ่ะ เลือด200โอเค damage ป้อมนี้ทีละ50ประมาณ4ครั้งก็น่าจะตาย เนี่ย ตัวนี้270อ๋อ แต่มันมีการป้องกันอีกนะ ก็ช่างมันแหละ เอาป้อมนี้ก่อน
An arrow to your knee.
ป้อม ธนู โอ้
Let's crack some skulls!
เราไม่ได้เรียกตัวนี้เลยปกติเรามาเราต้องเรียกตัวนี้นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไง รู้สึกว่าแก่งกล้าขึ้นนะก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ นี่อะไรล่ะ มีตัวเดินออกมาจากในนี้ป่ะ เฮ้ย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 เริ่มเอาไม่อยู่แล้วเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว เอาป้อมอะไรดี ป้อมคนก็ได้ อย่างเดิมเอามายื้อให้ป้อมนี้ได้ทำงานนะทุกคน
We're the bad guys.
ยื้อตากอะไรไว้ มี achievement อะไรไหมโอ้ย เฮ้ยแกะระเบิดนี่ทิ้งให้หมดเลย <laughs> โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าโมโหอ๋อ เอ้า
Ready to serve.
เฮ้ยเราโอ้ยมีหมา เฮ้ยเหมือนเราไปฆ่าแกะมันดูมันโมโหมันมาแล้วทุกคน เฮ้ยมันโมโหมันโมโห กันไว้ก่อนตรงนี้ขอวิสาสองป้อมแล้วกัน อุ้ยมันเก่งด้วยนะเนี่ย โอ้เป็น achievement นะ โอ้เราไปฆ่าแกะมันมันวิ่งออกมาเลยอะ สร้างอะไรดีที่มันคุ้มๆดี ธนูแหละเนาะตอนนี้ไม่น่าจะ มีอะไรเล่นธนูไปแหละ
My aim is flawless.
ป้อมมันไม่แพงเท่าไหร่ ปึ้ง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 ดูแรงมากแรงมากแรงจัด เฮ้ยตัวอะไรอะ ชาวนาปะเนี่ย เฮ้ยชาวนาทุกคน farmer เฮ้ย เจ๋ง อย่างเจ๋งเลยมีชาวนาด้วยเหมือนมี story เล็กๆนะ
The night is dark.
280อีกนิดเดียว ให้อีกนิดดิ เยอะเลย แต่เรากันทางเดียวก็คือก็ไม่ยากจนเกินไปนะ อ๋อไอ้กังหันนี่กดแล้วมันจะหยุด ไป หมุนเลยเวียนหัว ยิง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 หูหมา อะไรเนี่ยบูลด็อกปะเนี่ย น้องน้องน่ารัก ว่าเราต้องเป็นศัตรูกันนะน้องนะ อืมโอ้ธนูยิงยิงยิง โอ้ป้อมนี้คุ้มเลยอยู่ตรงนี้ทุกคน นะออกมาเรื่อยๆเลย
An arrow to your knee.
เฮ้ย เชดอย่างเท่ เฮ้ยทำไมมันเท่จังอะเผ่ามนุษย์เนี่ย โอ้โหมาเติมเกาะ มาเติมเกาะให้คนธรรมดาไอตัวธรรมดาได้เนี่ยโอ้ยอย่างเอาอย่างเอาไอตัวนี้อย่างเอา เท่อย่างเดียวไม่พอ อย่างนี้ผมจะปล่อยไว้ตรงนี้นะไอ้ศัตรูใหม่ผมจะไม่กดเข้าไปดู เพราะถ้ากดเข้าไปดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็มันจะเสียเวลาก็ปล่อยไปไม่กด อุ้ย ดีมาดี ป้อมนี้ยิงถึงไหมก็ยิงถึงอยู่นะ แต่ผมว่าเอา กระทืบตรงนี้ดีกว่า
Hell's Kitchen. Smell the ashes.
ออกมาก็คือโดนอ่ะสองฝั่งเลย ป้อมกระทืบคือ OP สำหรับตัวเดินดินนะแต่ถ้าเป็นตัวบิน ไม่ OP แล้ว <laughs> แพ้ตัวบินป้อมนี้ ตัวนี้เลื่อน500นะอึดมาก เกาะระดับ2ด้วยเกาะเทา ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเกาะเทา มันจะต้านพวกธนูหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเกาะ นี้มันจะต้านเวทหรือเปล่าไม่รู้อันนี้มั่วนะ <laughs> นี่มั่ว อ้าวมาเส้นนี้ก็โดนสิครับ มาอีกแล้วชาวนาไอ้แกะนี่แกะระเบิดให้หมดแกะเฮ้ยอันนี้ระเบิดไหมเฮ้ยระเบิดได้ มันเขี้ยวมันเขี้ยว ระเบิดให้หมดนี่เราจอมทำลายล้าง ยังไงเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว ตอนแรกก็ไม่เยอะตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว วางไป อย่าบอกนะทะลึ่งเดินไปข้างบนน่ะ
Something's burning right now.
มันเหมือนจะ ใช่ด้วยเดินไปข้างบน เดินไปข้างบนก็ปล่อยเวฟออกมาเลยสิครับอย่าไปกลัว อันนี้เป็นด่านแรกของเผ่ามนุษย์นะน่าจะยังไม่เดือดอันนี้ถ้าเราเกิดไปคว่ำปลาเขาจะมากระทืบแล้วว่าออกไม่นะ <laughs> หรือว่าไปคว่ำกระถางปลาเขาแล้วเขาจะมากระทืบเรา ไว้ตรงนี้ มาดิครับ
Hell's Kitchen.
โอ้โหดูบริเวณ คุ้ม ผมยังสงสัยเลยว่าไอ้สองบ้านสองหลังเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวชาวนาออกมาหรือเปล่า อาจจะมีนะถ้าให้ผมเดา
Smell the ashes.
เพราะว่าเมื่อกี้มันก็เดินออกมาจากสองนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องอัพอันใดอันหนึ่งให้แบบว่าเวลตันไปก่อนนะ เพื่อความง่ายในการเล่น เราต้องมีเงินสำรองไว้บ้างอย่าใช้จนหมด ใช้จนหมดบัญชี นี้
Something's burning.
กด ตอนนี้กดอัพอันนี้ไปก่อนนะ ปึ้ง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  เฮ้ยไอ้กังหันมันหมุนอีกแล้ว ให้มันหมุนไปแหละ ปึ้งโอ้ต่อไปเป็นเวฟตัวบินแล้ว ตัวบินของเผ่าคนจะเป็นอะไรนะผมอยากรู้มัน กดเลือกกันมาเลย ปิ้ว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  โอ้โหอันนี้ยังชิล ตอนนี้เว็บ8แล้ว ตัวบินเป็นตัวอะไรอยากรู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวบินนะ อ๋อเป็นนกนะ เป็นนกหรืออินทรีหรือตัวอะไรเนี่ยไม่รู้ นี่300อัพได้แล้ว
So hot right now.
โอเค ป้อมธนูป้อมเดียวเอาอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยนี่ไงมาจริงด้วยโอ้โหแล้วมาโอ้
I dare you!
พี่บึกพี่บึก พี่บึกมาโอ้แต่พี่บึกไม่อึดเท่าไหร่นะเพราะพี่บึกเป็นแค่ชาวนานะ ไม่ได้เป็นนักรบนะเลยไม่มีเกราะ อัพอะไรดีอะ อัพธนูฝั่งนี้แล้วกันป้อมหนึ่ง
Aim high, aim true, my aim is flawless.
สองป้อมเลย เอาไว้ ยิงตัวบิน
The night is dark.
โอเค ฝึกตอนนี้ว่าด่านนี้ต้อง perfect game แล้ว20หัวใจเต็ม ปึ้ง ปึ้ง เอาคนออกมาช่วยหน่อย โอ้ธนูหน้าที่หน่อยลูก
Aim high, aim true.
เดี๋ยวข้างบนก่อนเพราะตัวบินรู้สึกจะมาข้างบนเยอะนะ และปล่อยเวฟต่อไปมา โอเค เวฟต่อไปเป็นคน
My aim is flawless.
ตัวธรรมดาไม่มีตัวเรียกเกาะ นี่ก็โดนดิครับ แรงจริงจรวด เยอะเยอะข้างบนเยอะ โหมันเป็นเวลหนึ่งก็จริงอ่ะเป็นตัวธรรมดาเวลหนึ่งแต่มันมาเยอะนะ แต่ว่าป้อมกระทืบเราน่าจะเอาอยู่นะ โอ้ รวยเลยรวยเลยนี่แน่
An arrow to your knee, arrow to your knee.
นี่แน่ เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปจะอัพป้อมนี้แล้วนะป้อมยื้อเพราะว่าเป็นป้อมคนเพียงป้อมเดียวนะ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่จะกดเร่งไอตัวนั้นออกมาไม่ใช่จะกดอันนี้
Let's crack some skulls!
อัพป้อมคนหน่อย
For the Dark Lord!
มาตรงสามแยกปากหวานเลย
Goblins don't look at explosions!
มาหน่อย
Come here, I dare you!
ก็มาดิครับ โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนระเบิด แล้วสตันนะ น่าจะเป็น skill ของตัวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย
Ready to serve! Come on, make my day!
โอเค มาแล้วเป็นเกาะทมิฬสีดำ ก็ยังไงดีอะ สร้างอะไรดี แต่เราไม่ได้อัพเลย ก็ต้องอัพทิ้งไว้แล้วล่ะสักอัน หนึ่งอันนี้แล้วกัน
Fight fire with fire.
โอ้วิสาเราได้ใช้งานละ วิสาเฮ้เฮ้อย่าปล่อยไปเฮ้ เฮ้ยว่ายังไงโอเคยังตายอยู่อุ้ยลุ้นอยู่เหมือนกันนึกว่าจะมีตัวหลุดรอดผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ช็อตตัวบินหรือเปล่าแต่น่าจะช็อตนะ
Let's crack some skulls!
ตัวนี้กดได้ปะได้ อุ้ยค่าไปหมื่นแล้ว ไว้อัพอันนี้ก่อน
From fire reborn!
ปิ้ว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 เรียบร้อยโอ้โหไม่ตายไม่ตายหรือไม่โดน เรียกออกมาเว็บต่อไป แม่พอมาเป็นคนแล้วแหละดูสบายตานะมีต้นไม้นะ ตอนนั้นเป็นฉากในเหมืองไงเป็นแลดูเป็นหินกับไวกิ้งนะเป็นน้ำแข็ง ก็ หนูตรงนี้แล้วกัน
Night is dark.
ระยะน่าจะครอบคลุมสองฝั่งได้อยู่ ว่าโอเค
Aim high, aim true.
ตัง ไม่พออัพเป็นขั้น 4ตอนนี้ มาแล้วพี่บึก พี่บึกโดนพี่บึกโดนพี่บึกโดนจรวดตาเหลือกเลยพี่บึก เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้ฆ่าหมดครับ ตัวอะไรไม่รู้ฆ่าหมดยังหวะนี้ เวฟที่11แล้ว โอ้ยตัวนี้มาอีกแล้วหลังจากไม่ได้เห็นสักพักเลยนะจากเวฟที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่มันปล่อยมา
An arrow to your knee.
ป้อมกระทืบตรงนี้สักป้อมหนึ่งน่าจะคุ้มนะเนี่ย
Hell's Kitchen.
คุ้มเลยแหละ เรียกรถด่วนไป
Here, I dare you!
บึ้ม บึ้มบึ้มโดนเปล่าไม่รู้โดนอยู่โดนอยู่ กดเรียกออกมาเลย เพราะเราเอาอยู่
Smell the ashes.
มาแล้วมาแล้วเรียกโล่แล้วเรียกโล่แล้วจังหวะนี้ ตึ้ง น่าจะมี buff speed นะถ้า buff speed แบบตึ้งเร็วๆนี่มันจะโกงเกินไปนะ
Something's burning.
Ready to serve!
ผ่าได้ไหม รู้สึกว่าไม่ได้ใช้ผ่าเลยด่านนี้
So hot right now.
ชิวแล้วทุกคนจังหวะนี้ perfect game อะครับ
Light my fire!
ด่านนี้น่าจะยังไม่มีบอสไม่มีอะไรเพราะมันเป็นด่านแรกนะของเผ่าคนนะ wave 12นะ3 wave 3 wave ก็น่าจะมีแค่ตัวนี้เยอะขึ้นนะ แหมเนี่ยเดาล่วงหน้า <laughs> โอ้ตัวบินนะ ไป
Fight fire with fire.
ด่านนี้ไป เรียกออกมาเลย จะได้ต่อเนื่องต่อเนื่องคลิปจะได้จบเร็วๆฮะ มาถึงก็ตะโกนเลยนะ อันนี้ยังชิวๆอยู่ไม่มีอะไรอัพพิ ศาจ
From fire reborn.
ที่เหลือตรงเนี้ยอัพอะไรดีอะ เป็นป้อมคนป้อมหนึ่งก็ได้
We're the bad guys.
มายื้อตรงนี้
Here comes the pain.
เฮ้ยเดือด เดือดเริ่มเดือดเริ่มเดือด
Let's crack some skulls!
โอ้ตัวนี้มาเยอะมาก ตัวนี้มาเยอะมากทุกคนผ่าไปดิ ผ่าไปดิผ่าไปดิเรียบร้อย
For the Dark Lord.
โอ้เงินเหลือครับเงิน เหลือ
Come on, make my day. Come here, I dare you.
เหลือ 73 มันจะมาเยอะแต่ว่าเราเอาอยู่นะ อยู่แล้วยังไงเรามีวิสาอีก2อันคอยยิงอยู่ข้างหลัง
Ready to serve!
โอ้ปล่อยออกมาเลยดีกว่า มาเลย
Out of the frying pan.
อัพไป เอานามาแล้ว นี่อัพ นกไป จิกหน่อยจิกหน่อยโอเค ตรงนี้ก็ต้องเจอกับข้างล่างของเรา อัพป้อมคนมาอีกก็ได้จังหวะนี้
Here comes the pain.
นี้ เรียกตรงนี้ไปตรงนี้เลย
Let's crack some skulls for the Dark Lord.
สวย ตึ้งตึ้งโอ้โหดูตรงนี้โดนตรงนี้บล็อกทาง
Come on, make my day.
ผ่าหน่อยนี้โอ้โหคุ้มโดนหลายตัวเลย เอาละเราจะถึงเว็บสุดท้ายแล้วทุกคน
Witness true strength.
นี่อัพไป
Watch out for the thorns.
อัพไปอัพอะไรได้อัพไปเลยตรงนี้ เรียกออกมาเลยอย่าไปกลัว
Come here, I dare you.
เวฟสุดท้ายเดือดขนาดไหนเรามาดูกัน ปุ๊บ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  ระเบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิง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  โอ้โหเยอะอยู่นะเยอะอยู่ เรียกคนออกมา ตรงนี้มันเปลี่ยนแค่จากคนเวล1เป็นเวล2เฉยๆนะ โอ้
Let's go nuclear.
เหลือ อัพไปดิครับ ตัวยื้อเรา
We're unbreakable!
นี่
Let's crack some skulls!
มีอะไรใส่ให้หมด ไหนก็เวฟสุดท้ายแล้ว โอ้โห แล้วตรงนี้เรายืนเก้อกันเลยอัศวิน
Out of the frying pan.
มีอะไรอัพได้อัพไปให้หมด
Let's go nuclear.
เรียบร้อยเหลือตัวบินอีก โอ้โห อันนี้มันตั้งโล่เท่จัด เรียบร้อย โอ้โห ด่านแรกยังถือว่าง่ายอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าด่านหลังๆจะมีอะไรนะ มี victory 3ดาว perfect game นะทุกคน โอ้ตบมือ ได้อะไรใหม่นะมาดูกัน นี่ได้ป้อมใหม่เป็นป้อมนี้จะยิงธนูได้นะ แล้วก็เป็นเหมือน assassin นะ แต่ว่าตัวจะบาง บางมากเลย เลือดจะน้อยนะ ไปเราก็มาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเชยชมหน่อย tower ใหม่ เอาไปแทนซอมบี้ดี กว่า
Ours is your last breath.
โอเค แล้วก็เราได้แต้มมานิดหน่อย นิดหน่อยนี่ได้ โอ้โห มี6แต้มเลย อัพผ่าไหม ไม่ อัพอันนี้ไปก่อน อันนี้ให้เต็มไปก่อนแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะอัพผ่านะ ส่วนคนเอาไว้แค่นี้ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยออกนะ หรือว่าเราอัพผิดก็ไม่รู้อันนี้ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับกับคลิปด่านที่เท่าไหร่ part ที่ 12 ด่านที่ 13 สำหรับผมนะ เพราะว่าผมนับ tutorial ด้วย อย่างที่บอกต่อไปเราก็จะมาต่อกันที่ด่านนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ด่านที่ 13 ที่เราเพิ่งผ่านด่านที่ 12 ไป part ที่ 12 ถูกแล้ว เอาล่ะ ทุกคนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาหรือว่าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิป ถ้าเบื่อกัน ถ้าเบื่อเกมนี้ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ถ้าเบื่อกันสิ ถ้าเบื่อเกมนี้เดี๋ยวผมก็ขอเล่นเกมนี้ก่อนนะ เอาให้จบไปก่อนนะทีละเกมนะ แล้วเดี๋ยวหาเกมอื่นเล่นกัน แล้วก็ก่อนที่จะไปอีกภาคหนึ่งผมก็จะหาเกมอื่นมาคั่นระหว่างเกมนี้ก่อนเพื่อแบบว่าแก้เบื่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม